โอเค สวัสดีครับผม วันนี้พบกับ รายการ GRTC Hybrid Challenge นะครับ ก็วันนี้ผมได้รับหน้าที่ในการ แข่งเดี่ยวนะครับผมในด่าน ผจญภัย เพราะว่าHybrid Challenge เนี่ย มันมี 8 ทีมนะครับ มีแบ่งเป็น4ทีมเดี่ยว 4 ทีมคู่นะครับผม ก็ผมได้รับหน้าที่ในส่วนของ ตัวแทนของแคลน BLH นะครับ เป็นแข่งเดี่ยวด่าน ผจญภัยนั่นเอง มาลุยกันมาจัดจี้กันดีกว่า หมวกใหม่นะครับวันนี้ สำหรับวันนี้มีหมวกใหม่ออฟไม่ ได้ออฟอย่างเงี้ยไม่รู้ยังไง ตาแรกผมจะเล่นเป็น จบเกมเร็วก่อนละกันนะครับ เกมเร็วต้องมีเบิ้ลบิน เบิ้ลบิน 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 นี่ ออฟใหม่ๆทั้งนั้นเลย แท็กซี่ บินไม่ต้องใส่ครับ เพราะว่าผมจะเล่นจิ้งจอก ไม่รู้ว่าเห็นเขาบอกจิ้งจอก work ผมก็จะลองดูนะครับ เอาแล้วเบิ้ลผมอยู่ไหนอะ นั่นดิ เบิ้ลอยู่ใน ต้องใช้เบิ้ลอันนี้แล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันไม่มีออฟเบิ้ล มีออฟคุกกี้นะครับ ออกเกาะ แล้วก็ ดับเบิล ออฟเบิลเบิ้ลแล้วบิน แล้วก็หมวกใหม่ โอเค ไปลุยกัน let's go ซ้ำเปล่า 40% โอเค ไม่ซ้ำครับ let's go ลุย อย่าลืมเปลี่ยนตัวละคร ไหนอะจิ้งจก โอ้ไม่ได้เล่นนานมากนะจิ้งจอก คุมเต่าเท่าไหร่เนี่ย แต่ skill เขาโหดครับ บิน 33 บิน 25 แต่อีคอนสแตนตินเนี่ยเขา เอาเท่าไหร่ หมวกเขาเหมือนกันนะครับ skill จี้ติดตัว skill บินด่วนเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่คุมเต่า 93 เนี่ย ไหนมาลองวัดกับจิ้งจกดูดิ ต่างกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาไงดี เอาจิ้งจกดีกว่ามันบินเยอะกว่านะครับ โอเค ไหนเจอเขาไหมอ่ะ เห็นเขามาชวนเลย อ่ะเดี๋ยวผมลองเข้าไปชวนดู แมป ไหนอะผจญภัย นี่ชึบ หาการ์ดก่อนแป๊บ อ้าวได้แล้วชวน ไหนนะเขาชื่อ จะเจอไหมเนาะ ไม่น่าจะเจอ โอเคไม่เจอครับผม โอเคงั้นผมออกไปคุยแชทก่อนแล้วกันโอเคครับ เดี๋ยวตัดมาตอนจะแข่งแล้วกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็ ตอนนี้ก็เตรียมตัวแข่งแล้วนะครับผม ตาแรกผมจะใช้เซต ตีบอสก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะเซตตีบอสก่อนเซตตีบอส ต้องเปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนจี้ เอาเป็น เบิ้ลบิน หัวธนู มันบินด่วนเลยใช่ไหมมีหมวกเลยใช่ไหมโอเค หัวธนูเสร็จต้องมีตะเกียงตะเกียงวิเศษ แล้วก็ ผมมีออฟไอ้นี่ ออฟเริ่มตีบอสอ่ะ พลังเพิ่มพลังตีบอสอยู่ใน ข่าง ลูกข่าง โอเคก็น่าจะเซตนี้แหละ ขอเป็นเซตตีบอสก่อนแล้วกันเนาะ ลองดูเชิงเขาก่อนตาแรกไปเลยครับลุยครับผมเดี๋ยวเอ้ย ลูกเต๋าโอเค เช็คดีเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะฮะลุย ว่าแล้วเขาต้องเล่นจิ้งจอกแน่เลยอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ จิ้งจอกมันเปอร์เซ็นต์
You're second.
โอ้เขาสายแลนด์มาร์กด้วยเหรอ บ้าไปแล้ว มีโคงมี
Double 10.
ทุกอย่างเลย ไม่มีแท็กซี่อย่างเดียวแต่ไม่ใช่หมวกสปีดนะ อย่าซีโอ้ย
Double 4.
ถ้าก้าวมาอีกนี่ ลำบากผมเลยนะ
7. My turn.
12เลยการขอเปิดบอส
Double 10. Do you want to play a shield card? Oh no! You took over the search area. Double
หมวกไม่มาเลย
card. My turn.
ต้องการเกาะก่อนนะครับผม
7.
ไม่เป็นไรยังได้เมืองคูณ2ยังดียังดี
Double.
เดี๋ยวนี้ออปเบิลมันขึ้นมาแบบ ใหญ่ใหญ่มากอะตรงสือแบบขึ้นมาเด่นมาก
Double 12.
เกาะผมจะโดนเกาะแล้วเนี่ย
Double 4.
อย่าด่วนนะ ด่วนนี่มีจบได้เลยอะ
My turn.
โอ้โหหมวกไม่มา
9.
โอ้ หนัก เอ้ยหมวกผมไม่มา
Jackpot.
มันไม่มาจริงอะครับ เขาจบได้เลยเขามีโขง มันไม่ออกเลยอะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย
7.
เนี่ย โห
Oh, almost had it.
ทำไมมันหนักอย่างนี้
Hi.
คือไม่ออกให้ผมสักตาเลย <laughs> ให้ผมทำยังไงอ่ะ <laughs> ทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้ทอย5ก็ไป7รอบที่2ทอยเกาะ ขวาสุดทอย5ก็ไป9โอ้โห ทำไมมันเป็นอย่างนี้ แข่ง2ใน3หรือเปล่า โอ้ ไม่ให้ผมออกให้ผมบ้างเลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ สู้
Let's see who goes first.
ขอคนแรกได้ไหม
Yes, you go first. Throw the dice.
My turn. Double.
เอาเว้ยเอาเว้ย
My turn.
โอ้โห เออด่วนไหม ไม่ด่วน ไม่ด่วนนะเนี่ยอุตส่าห์ใส่มาเนี่ย
Double. 10.
เอาไงดีเนี่ยจะเหยียบ เสาดีหรือเปล่าต้องกันเกาะกันนะ เอ้ยเขาไม่ถึงเว้ย
Please select the required search area.
งั้นผมกันเกาะนี้ก่อนนะครับผม มีเกาะอื่นไหมที่คูณ2พลังจะได้เพิ่ม มันจะสู้สาย จบไวได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ไอ้สายบอสเนี่ยครับผม เพราะว่าบอสมันกว่าจะเหยียบเสาอะไรได้ก็นานอยู่นะครับผม เขาได้เกาะละ ลายนุ่นก็น่ากลัวนะ ต้อง10ด่วนมาเฮ้อขอร้อง เอ้ยเมืองเขาเยอะแล้วอะ
Please select the required search area.
ขอเหยียบบอสก่อนแล้วกันเอาบอสต้องเอาบอสแหละ อย่าให้กูลุ้น โอ้โห เขาจะไปเล่นลายนู้นแล้วนะครับผม เออวนไปก่อนวนไปค่ะ วนไป เหยียบให้หน่อย เออมีออกเกาะไหมน่ะ เออมีเว้ยเฮ้ย โอ้โหอะไรจะอึดขนาดนี้ครับ โอ้โห ต้องไปแล้วแหละ2โอ้ยไม่เบิ้ลเลย เข้า12มาจบได้มั้ยนะ นั่นไง โอ้โหทำไมหมวกเขาออกขนาดนั้น ตายอย่างนี้ จบเท่าไหร่10เหรอ โอ้โหไม่ทันได้ตีบอสเลย อ่ะโอเคครับ ไม่ไหวครับไม่ทัน ก็ขอบคุณนะครับวันนี้เจอลืม บอกว่าจะเจอกับแคน Victory นะครับโอเคขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันนะครับในการแข่งขันรายการหน้าแล้วกันโอเคสวัสดีครับ